รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
อมรินทร์ทีวี
จะสุขจะทุกข์ก็คือความรัก ต่อให้รักจะเป็นยังไง อาจทำให้เจ็บช้ำแทบตาย ก็คุ้มที่ได้รักสักครั้ง ไม่สุขไม่ทุกข์ก็ไม่ใช่รัก ต่อให้ต้องมองผ่านน้ำตา ก็ยังได้เห็นมุมที่สวยงาม เพราะรักก็คือรัก
เล่นละครเรื่องไหนก็เป็นแฟนกับนักแสดงเรื่องนั้น
ก็ต้องหานางองค์นางเอกอะไรบ้างดึงดูดให้เราไปทำงานมากขึ้นอยากไปมากขึ้นเข้าฉากด้วยกันบางที love scene ด้วยกัน
เอาแล้วถ้าเกิดละครจะจบลงอะคะ
ก็ก็คงต้องแยกย้ายนะครับผมเพราะเปลี่ยนเรื่องใหม่นะ
อ๋อจริงเหรอ ตอนนั้นมีคนลือว่าเป็นเอ
เป็นเอดส์อาการของคนจะหัวใจวายตายแล้วผมเป็นทุกสิบห้านาทีพี่อ้อย
เฮ้ย
เขาเข้าออกห้องฉุกเฉินโรงพยาบาลแทบทุกวัน
โอ้
จนมีข่าวว่า ผมเป็นเอดส์เพราะผมผอมมาก
เขียนจดหมายลาตายแล้วด้วย
แต่ตายไปให้จบไปวะเดินไปแล้วนะ
ค่ะ
จะไปโดดน้ำตายอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เจอกันอีกครั้งหนึ่งกับ Club Friday Show ครับเปิดเรื่องจริงจากหัวใจคนดังครับวันนี้แขกรับเชิญของเราต้องบอกว่าเป็นพระเอกหนุ่มฮอตครับสับรางรัวๆเลยในคอนโดเดียวกันนี่แหละแต่ละชั้นเรียงกันไปจนได้ฉายาว่าเป็นพระเอกสไปเดอร์แมนโอ้โห ชีวิตแซ่บสุดขนาดนั้นขนาดที่เขาบอกว่าเล่นละครเรื่องไหน ก็เป็นแฟนกับนักแสดงเรื่องนั้น แต่อีกมุมหนึ่งซึ่งเราไม่เคยรู้เลยคือผู้ชายคนนี้ครั้งหนึ่งครับเคยป่วยหนักมากถึงขนาดคิดจะฆ่าตัวตายมาแล้วทั้งหมดมาเปิดใจคุยกันที่นี่ครับคุณต๊ะวริษฐ์ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
โอ้ มาถึงไม่รู้จะกลับบ้านทางไหนดีครับโอ้โห
รู้สึกเหมือนนั่งไม่ติดไม่ได้เห็นว่าประโยคนำเข้าเป็นเช่นไรใช่ไหม
ใช่ครับมาซะสวยงามมากเลยครับพี่ครับผมควรจะยืดอกรับดีไหมครับ แต่จริงผมขออนุญาตบอกพี่ทั้งสองคนคือไอคอนนะครับพี่อ้อยพี่ฉอดครับ
จริงเหรอ
เรื่องราวความรักผมติดตามพี่ตลอดนะครับ
ขอบคุณมากค่ะ
พี่อั๋นก็เหมือนกันทุกเช้าผมจะฟังพี่ครับกินเวฟครับ
ขอบคุณมาก
น่ารักมาก
ตะเข้าวงการมาตั้งแต่
สองพันสามครับเป็นดัชชี่บอยครับพี่
ถ้าบางคนจำไม่ได้ตอน สองพันสาม ผู้ชายคนนี้เป็นยังไงผมมีภาพหายใจลึกๆแล้วดูครับโอ้โห
โอ้โหนั่นยาสีฟันหรือเปล่านะ โอ้โหเขินตัวเองเหมือนกัน
นี่นี่โอ้โห นี่คือปี สองพันสาม ประมาณไหม
สองอ่าอันนี้น่าจะช่วง สองพันสี่ ครับ
สองพันสี่
ครับผมสองพันสี่
อย่างฟิตอย่าง firm ตอนนั้นอายุเท่าไหร่อ่ะ
โอ้ก็ยี่สิบต้นๆนะครับพี่
เพราะฮอตขนาดนี้หล่อขนาดนี้ ก็เลยเป็นที่มาของ ความที่สาวๆลุมล้อมอย่างที่บอกเมื่อสักครู่นี้
อืม
คนก็จะเห็นเราในทีวีอะไรอย่างเงี้ยเป็นเรื่องปกติของดาราผู้ชายนะผมคิดว่าอย่างนั้นนะ
ค่ะค่ะ
ที่แบบว่าจะต้องแบบเจอผู้หญิงเข้ามาหาอะไรอย่างเงี้ยก็ก็
อืม
พอเข้ามาหาเรารู้สึกเราแบบตื่นเต้นอ่ะ
ค่ะ
เราก็เลยเข้าหาเขาตอบ
คือ
เอาเอาเอา
การที่เป็นเป็นดาราผู้ชายแล้วมีผู้หญิงเข้ามาหาเยอะอันเนี้ยพี่ว่าไม่น่าจะอะไรเท่าไหร่เนาะแต่เวลาเขาเข้ามาหาแล้วเราทำยังไงมากกว่า
ค่ะ
ผมส่วนใหญ่ผมก็จะสู้เขานะครับเพราะบางที
เดี๋ยวไม่ได้ให้รบค่ะไม่ได้ให้รบ
ผมก็ไม่ค่อยถอยเท่าไหร่ครับแต่ต้องเท้าความไปลึกกว่านั้นอีกคือก่อนหน้านี้ช่วงเด็กๆกับผมอยู่โรงเรียนประจำเป็นหอพักนักกีฬา
ค่ะ อืม
ซึ่งก็จะมีแต่ผู้ชายไง
อื
แล้วก็ต้องซ้อมกีฬาตลอด
ม ค่ะ
พอเข้ามหาลัยมันเหมือนกับว่าออกจากกรงนกบินออกจากกรงอ่ะได้เหมือนแบบไม่
ค่ะ
ตื่นตาตื่นใจ
ต้องเจอผู้ชายแล้วเจอแต่ผู้หญิงรู้สึกชอบผู้หญิงมากเลยชอบของสวยงาม
อืม
อะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยเหมือนโหยหาอะไรอย่างเงี้ยครับ
นี่หาเหตุผลนะคะพยายามหาเหตุผลอยู่
นี่คือเล่าให้ฟัง
<laughs> สมัยเด็กกว่านี้
ฮะ
มีความรักแบบจริงจังไหมคะ
โอ้ไม่ไม่ครับ
ใช้คำว่าไม่
ไม่
ไม่เลยเหรอ
เลยเหรอ
ไม่ผมช่วงตอนเด็กผมไม่ได้มีความรักจริงจังเลยพี่มันเป็นรักเพื่อความสุขของผมแบบ มันเป็นเรื่องของแค่แบบสนุกมีความสุขในวัยเด็กแค่นั้นเอง
อืม
มันเหมือนกับว่าเด็กคนหนึ่งได้แบบเตะฟุตบอลแล้วได้ลูกบอลใหม่ แล้วเตะเรื่อยๆอะไรเงี้ย
ค่ะ อืม
ผู้หญิงก็ผมก็คิดเป็นแบบนั้นเลยไง
มีมีเป็นแฟนแบบคบกันนานๆนี่มีไหมคะ
ไม่นานเนอะ
<laughs>
คือ
แหม
เราเราบังเอิญไม่รักหรือเราตั้งใจที่จะสนุกอย่างเดียว
มันตั้งใจจะเป็นความสนุกครับมันเหมือนตื่นเต้นคือมันเหมือนให้เราค้นหาได้เรื่อยๆ
ค่ะ
มีไหมแบบว่าถูกใจคนนี้คิดถึงรักจังเลย
ไม่ ไม่ไม่ไม่ผมแค่รู้สึกอุ้ย พี่ฉอดสวยจังเลยครับอะไรอย่างเงี้ยผมก็จะชอบเลยของ
อืม
อืม
ผมอะไรอย่างเงี้ยก็จะลุยไป
ค่ะ
อะไรอย่างเงี้ย
ถ้างั้นเคยอกหักไหมคะ
ไม่มีอ่ะ <laughs> นะช่วงนั้นนะแต่ช่วงตอนเด็กนะ
อ่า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 
ค่ะ
ผมรู้สึกว่ามันแค่เป็นเรื่องของความสุข
อืม
อะไรก็ได้ที่ทำให้เรามีความสุขเมื่อเรามีความสุขตรงนั้นแล้วเรารู้สึกว่าเริ่มจะไม่ดีแล้วผมรีบฉางตัวเองก็ลมผมถอยก่อนนะ
ค่ะ ค่ะ
เรามีมุมมองยังไงกับคำว่าความรัก
ผมชอบเขา เปลี่ยนบ่อยก็จริงนะแต่ผมรู้สึกว่าผมจะไม่ยุ่งกับคนที่มีแฟนแล้วนะพี่
อืม
มันมันคือเรื่องที่ผมยึดไว้เลยว่า
อืม ค่ะ
มีแฟนแล้วแฟนเพื่อน ห้ามคิดเลยนะเว้ย มันคือสิ่งที่ห้ามคิดเลยผมรู้สึกว่าลูกผู้ชายอันเนี้ยยุ่งไม่ได้เลย
อืม
เรื่องไปเป็นมือที่สามคนอื่นอะไรอย่างเงี้ยครับ
ค่ะสมมติว่าเราไปเที่ยวกลางคืนแล้วเห็นคนถูกใจ วิธีการเข้าหาอย่างต๊ะวริษฐ์เราจะเข้าหายังไงคะ
ของผมจะต้องมองก่อนนะผมมองแล้วเนี่ยผมจะรู้สึกว่าเฮ้ยคนนี้เขาเล่นด้วยกับเราแล้วเว้ย
อ่า
อ่าถ้ามองแล้วมันไม่ใช่ก็มีเราก็จะรู้สึกไม่ยุ่งแล้ว
อืม
อะไรอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ ค่ะตะกี้นี้คำถามคือแบบว่าเอ้ยเคยอกหักเพราะใครหรือเปล่าตอบเลยว่าไม่แล้วเคยรู้ตัวไหมคะว่าตัวเองทำให้คนอื่นอกหักมาบ่อยไหมคะ
ไม่ ก็รู้ครับคือณตอนนั้นก็รู้แหละแต่ผมก็รู้สึกทุกวันนี้มันก็เป็นเรื่องที่ผมรู้สึก เจ็บอยู่ในใจเหมือนกันนะที่ผมทำตัวแบบนั้นอะไรอย่างเงี้ยมันก็เป็นเรื่องที่ไม่ดีแต่อีกมุมนึงอ่ะณตอนนี้มันก็ทำให้ผมรู้สึกว่ามันคือเรื่องที่ดี
อืม อืมอืม
เพราะ
เพราะผมได้เจอคนที่ผมรักไง ผมจะทำให้เขาเจ็บแบบนั้นไม่ได้ไง
อืม
คือมันกลายเป็นแบบว่าเรื่องที่ไม่ดีที่ผ่านมาในชีวิตผมอ่ะ
อืม
มันสอนให้ผมรู้จักชีวิตที่จะดำเนินต่อไปในวันข้างหน้า
ค่ะ
เราทำให้เขาเสียใจอ่ะ
อ่าฮะ
อ่าทิ้งเขา
ครับ
หักอกเขาเราเห็นท่าไม่ดีปุ๊บทิ้งชิ่งเลยอย่างเงี้ยเราไม่รู้สึกผิดเลยเหรอ
อ่าครับ ณณตอนนั้นนะไม่ไม่ได้รู้สึกผิด
อืม
อืม
เออมันมันเป็นเรื่องที่แบบคิดแต่ มันเหมือนคนเห็นแก่ตัวตอนนั้นน่ะ
ค่ะ
อืม
มันก็กลายเป็นเรื่องที่แบบเออ
มองแต่มุมตัวเองคนเดียว
มองแต่มุมตัวเองไม่ได้มองถึงคนอื่นเลยไม่ได้คิดถึงใครเลยอะไรอย่างเงี้ยครับ
ค่ะค่ะ ค่ะแล้วคราวนี้พอยิ่งเข้าวงการ
ฮะ
อาจจะต้องมีผู้หญิงเข้ามาหามากขึ้นกว่าเดิมอีก
ก็ มันเป็นเรื่องของฮอร์โมน
<laughs> หาเรื่องโทษอีกแล้วนะ
พยายามจะโทษอะไรสักอย่างหนึ่งนะ
มันเป็นเรื่อง
เขามีคำอธิบายนะ
มันเป็นเรื่องของฮอร์โมนด้วยครับแล้วก็เป็นเรื่องของแบบ ความสนุกของเราความตื่นเต้นและได้เจออะไรใหม่ๆตลอดอ่ะมันเหมือน
ค่ะ
up level ขึ้นมาอีก step หนึ่งอะไรอย่างเงี้ยเพราะเมื่อก่อนตอนเด็กอะเราเหมือนกับว่าเราเป็นเด็กที่โดนบังคับให้ไปทำงานอ่ะมันก็กลายเป็นเรื่องที่แบบต้องหาเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจ
อืมอืมอืม
ในที่ทำงาน
ซึ่ง
ในที่ทำงาน
ในกองถ่ายพูดงั้น
ใน ในกองถ่าย
ก็เลย
ก็เลยก็ต้องหานางองค์นางเอกอะไรบ้าง
เป็นที่ยึดเหนี่ยวเป็นที่ยึดเหนี่ยว
เอออะไรอย่างเงี้ยมันก็เป็น
ค่ะ
แรงดึงดูดให้เราไปทำงานมากขึ้นอยากไปมากขึ้น
พี่ฉอดเห็นไหมเขามีคำอธิบายนะ
กำลังพยายามทำความเข้าใจกับคำอธิบายของเขาอยู่
ไม่เพราะบางทีตื่นเช้าตี
อื
อืม
ห้าอย่างเงี้ยครับก็ต้องรีบตื่นแล้วซึ่งเพื่อนคนอื่นยังหลับอยู่เลย
มค่ะ
อืม
ที่พ้องคืนอยู่กับเราอะไรอย่างเงี้ย
เออ
ซึ่งเครื่องยึดเหนี่ยวนั้นอาจจะเป็นนางเอกนางร้ายหรืออะไรอย่างเงี้ยก็ได้
แม่นางเอก
แม่นางเอก นี่ฉันคิดในใจแล้วไม่รู้
ครับผมก็ก็มีก็มี
อ่ะแปลว่าที่ แปลว่าที่มีข่าวแว่วๆมาบอกว่าแบบเล่นละครเรื่องไหนก็เป็นแฟนกับนักแสดงเรื่องนั้นเนี่ย
ก็มีครับทำให้เรารู้สึกอยากไปกองมันสนุกอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ เอาแล้วถ้าเกิดละครจะจบลงอะคะ เรามีใครสานต่อแบบออกมาจบแล้วละครอวสานแล้วชีวิตจริงยังเดินหน้าต่อไหมคะ
ครับผม ก็ก็คงต้องแยกย้ายนะครับผมเพราะเปลี่ยนเรื่องใหม่นะ
เฮ้ยถามจริง
อ๋อจริงเหรอ
คือมีความรักสิ้นสุดแค่ละครอวสานอย่างเงี้ยเหรอคะ
พี่ก็ถ่ายเรื่องหนึ่งก็ช่วงเมื่อก่อนมันก็แปดเดือนใช่ป่ะเก้าเดือนบางทีก็ปี
ค่ะ
อืมปีหนึ่ง
หนึ่งซึ่งระยะเวลาอย่างเงี้ยมัน นั่งกินข้าวด้วยกัน
ค่ะ
เข้าฉากด้วยกันบางที love scene ด้วยกัน
ก็อินนิดนึง
มันก็จะเป็นเรื่องอะไรแบบนี้มันต้องใช้เวลาอยู่ด้วยกันเยอะพอสมควรแต่เมื่อถึงเวลาที่จะต้องแยกย้ายแล้วอะผมความรู้สึกผมเชื่อว่าส่วนใหญ่
ค่ะค่ะ
ผู้หญิงไม่มีใครกล้าพูดในยุคนั้น ว่าเฮ้ยฉันเป็นแฟนคนนี้มันก็กลายเป็นเรื่องที่แบบผมรู้สึกว่า ผมเปลี่ยนเรื่องแล้วนี่เดี๋ยวผมผมรู้อยู่แล้วว่าเดี๋ยวเนี่ยระหว่างสมมติถ่ายปีนึงห้าเดือนผมรู้แล้วผมมีละครเรื่องใหม่รออยู่แล้ว
ค่ะ
ผมก็ต้องรอแล้วผมเล่นกับใครวะ
อ๋อคือรู้เลยว่า list
ผมก็เปลี่ยนแล้ว
นางเอกคนต่อไปของเราคือใครอะไรอย่างเงี้ยเลยใช่ไหมคะ
ประมาณนั้นเลยครับ
อ๋อเฮ้ยแต่วันนี้ตากล้าพูดทุกอย่างเลยนะคะคือทุกนะใช่ใช่
เออจริงๆพี่
คือ
น้อง
อันอันนี้พี่อย่างแรกเลยนะพี่ขอชื่นชมก่อนที่เรา
พี่
พูดพูดความจริงอ่ะ
โอ้พี่อ่านโทษทีมันไม่ใช่เรื่องน่าชื่นชมเลยครับจริงๆผม
ไม่ไม่พี่พี่ชื่นชมที่กล้าทำกล้าพูด
ค่ะ
ก
อืม็
ก็มันคือเรื่องที่ผ่านมาแล้วอ่ะแล้วผมก็รู้สึกว่ามันเป็นเรื่องที่
อืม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 
เรารู้สึกผิดนะแล้วเราก็พร้อมที่จะแก้ไขแล้วก็แก้ไขแล้ว
ค่ะ ค่ะ
แล้วเราก็เหมือนเอามาสอนคนอื่นได้
อ่ามันเป็นหัวใจของ Club Friday Show เลยแหละ
ครับ
นะคะว่าเรากำลังจะเรียนรู้วิธีคิดจากชีวิตของต๊ะกันต๊ะแต่ก่อนเนี้ยสมมติถ้าเราแบบอินไปแปดเดือนปีหนึ่ง
ครับ
ความรู้สึกของคนสองคนไม่เท่ากันหรอกค่ะเราแอบจะรู้สึกว่าอ่ะพอแล้วนะจะจบแล้วนะเดี๋ยวฉันกำลังดูก่อนว่านางเอกของฉันคนต่อไปคือใครแต่ถ้าอีกฝ่ายหนึ่งรู้สึกว่าเฮ้ยเขาผูกพัน
อ่าฮะ ฮะ
และเขายังมีความรู้สึกว่าต๊ะคือคนที่เขารักจริงๆอะค่ะ
อืม
แล้วเขาจะเดินหน้าต่อจะทำยังไงอะคะ
ส่วนใหญ่นะผมจะไม่ไปต่อ
อ๋อ
เพราะผมรู้สึกว่ามันจบเรื่องตรงนี้แล้วอะแล้วแล้วมันก็วิธีการที่ผมจะจัดการเขาคือเฮ้ยบางทีมันอาจจะเป็นข่าวได้นะ
อันนี้ขู่นะเนี่ยอ๋อกลัวจะเป็นข่าว
มันอาจจะเป็นข่าวแล้วเดี๋ยวมันจะไม่ดีกับงานของเธอนะ
อ๋อ
อะไรอย่างนี้ก็ว่าไป
เหรอ
อืมอืม
แล้วเขา
เคยไหมเคยมีบ้างไหมที่เราไม่อยากจบปิดกองแล้วแต่เรายังอยากต่อ อยากสานต่อคนคนนี้
มีมีที่แบบว่าควบอยู่แต่ว่าไม่ได้แบบ
เฮ้ย ควบอยู่แปลว่าซ้อน
ถ่ายสองเรื่อง
โอ้ว้าว
อะไรอย่างเงี้ยซึ่งแบบมันก็ ก็ก็มีพี่อั๋น
เป็นไปได้เหรอที่เราแบบคบคนเยอะแบบเยอะอ่ะต้องพูดว่าคบคนเยอะนะ
ครับ
แต่เราไม่มีความรู้สึกลึกซึ้งเลยเออ
ผูกพันความผูกพัน
อืม
ผูกพัน
อะไรอย่างเงี้ย
ไม่ไม่ไม่ได้ค่อยมีขนาดนั้นเพราะผมส่วนใหญ่ที่ผมจะมีเรื่องความรักเนี่ยผมจะเผื่อใจไว้ก่อนนะ เพราะผมจะเผื่อใจตัวเองไว้เสมอว่าแบบผมจะชอบเขาได้แค่ห้าสิบเปอร์เซ็นต์น่ะ
อืม อุ้ยมันเบรกได้เหรอคะ
มันเหมือนแบบว่า เหมือนเตรียมใจไว้แล้วว่าไม่อยากที่จะต้องไปรักใครจริงๆอะไรอย่างเงี้ยมันฝังกับตัวเองว่าเฮ้ยเราจะต้องสนุกกับชีวิตมามาสักพักหนึ่งก่อนอะไรเงี้ยให้เราได้ใช้ชีวิตสักพักหนึ่งก่อน
อ๋ออ๋อ
เราบอกให้เขารู้ไหมว่า เราคิดแบบนี้นะ
มันแล้วแต่คนพี่
อืม
บางคนถ้าเขามาในลูกจริงจังอะไรเงี้ยเราต้องบอก
อ๋อ
เพื่อให้เขารู้สึกว่าไม่ถลำลึกแต่ถ้าบางคนเรารู้ว่าเฮ้ยเขาก็เล่นกับเราเว้ยเราก็เล่นด้วยต่อไป
เอาต่างคนต่างเล่นก็จบ
อะไรอย่างเงี้ยมันก็
อ๋อ
มันก็ต้องดูเขาด้วยอ่ะ
เคยมีเหตุผลในการบอกเลิกครั้งไหนไหมคะที่เรารู้สึกว่าเออจริงๆก็แรงแฮะ
คนในวงการก็จะเป็นเรื่องแบบเฮ้ยเดี๋ยวถ้าแบบข่าวหลุดไปเดี๋ยวผู้ใหญ่จะไม่ดีนะผู้ใหญ่จะไม่ชอบนะอะไรอย่างเงี้ยแล้วเดี๋ยวแบบแฟนของแฟนเขาจะมาแอนตี้อะไรก็
อืม
นี่จริงๆแอบขู่เขาเลยนะเนี่ย
ว่าไป เออแล้วก็
เออ
แอบขู่ให้เขายอมเลิก
มีเรื่องแบบ ไม่เรียนหนังสือจะมีแบบแฟนคนหนึ่งที่แบบว่าเขาก็จะตามเราอะไรอย่างเงี้ยตามเราทุกที่อ่ะจนเราก็รู้สึกว่าเอาไงดีวะคำไหนที่แบบจะฉีกได้ดีวะอะไรเงี้ย
ค่ะ อ๋อ อืม อืมอืม
เฮ้ยเธอไม่เรียนหนังสืออ่ะ
อืม
เธอไม่มีความรู้เธอจะอยู่กับเราได้ยังไงอะไรอย่างเงี้ย
เออ
แล้วเขาไปไหมพูดขนาดนี้
ก็ต้องไปอ่ะพี่
ในขณะเดียวกันการออกไปเที่ยวตอนกลางค่ำกลางคืนก็จะมักจะมีสาวๆติดไม้ติดมือกลับมาทุกคืน
ก็มีตลอดอ่ะพี่ครับคือเวลาถ่ายละครอ่ะเราจะเลิกคืนสี่ทุ่มอะไรอย่างเงี้ยโอ้ยเที่ยงคืนผมรอแล้ว ก็วนลูปอยู่ เป็นปีๆเที่ยงคืนเจอกันได้ตรงนี้อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็วนต่อไปแล้วก็จะเจอสาวๆตอนกลางคืนเยอะพอสมควรอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ๋อ ค่ะค่ะค่ะ อืม
แล้วเรื่องของการที่เขาบอกว่าเป็นพระเอกสไปเดอร์แมนน่ะกระโดดไปกระโดดมาอยู่ในตึกเดียวกัน
ไม่รู้ใครไปเห็นถ่ายรูปตรงคูระเบียง
อ้าว
อ้าว
นี่พูดจริงเหรอ
ปรากฏมีรูปออกมา gossip ด้วยตอนนั้นนะ
พูดง่ายๆก็คือโป๊ะแตกสิ
สารภาพตามตรงตอนคุยกับแอนตอนนั้นมีคนอื่นคุยด้วยอยู่หรือเปล่าคะ
มีครับ
เยอะไหมคะ
เยอะไหมคะ
สี่คนครับ
สี่คนรวมทั้งแอนด้วย
รวมแอนเป็นห้าครับ
ค่ะ
แอนพี่ถามจริงหนูคิดยังไงถึงได้ยอมคุยต่อกับเขา
ค่ะ
ได้เห็นมุมที่สวยงาม เพราะรักก็คือรัก